อ่าสวัสดีฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม BaBy Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดไออะไรวะ Spark IV และ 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 mod skin ของ Gta IV นะ เนื่องจากว่ามีปัญหานิดหน่อยนะ ผมเล่น Gta แสนไม่ได้เนื่องจากลง mod skin แล้วแม่งเน่าไปเลยนะ เกมแม่งพังโหลดใหม่ก็ไม่ได้ไม่เป็นหาอะไรนะ ก็ช่างแม่งนะ ก็มี IV อยู่แล้วก็เล่นแม่งเลยนะ อ่ะขั้นแรกนะต้องเข้าเน็ตนะฮะ เข้าที่ Spark IV นะครับ อ่าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ลิงก์ลิงก์ใต้คลิปนะ ลิงก์ใต้คลิปเออจะก๊อปลิงก์ให้ใต้คลิปนะ อ่ะแล้วก็โหลดเลย Spark IV โหลดนะเนี่ยเอาไว้ท็อปก่อนก็ได้นะ นี่เอาไว้ที่ท็อปแม่งเลยนะ เซฟก็เริ่มดาวน์โหลดไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไงครับ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่าแล้วก็แตกไฟล์ออกมาเลย แตะอ่ะลบไปอ่านี่คือ Spark ข้างล่าสุดนะ ว่าเข้าได้เปล่านะ เข้าได้นะฮะนี่ก็คือเสร็จแล้วนะ Spark มันง่ายนิดเดียวนะ ผมไม่แน่ใจนะ หรือจะเอาเข้าไปใส่ในไฟล์ Gta ที่เราเซฟไหมนะ อ่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวรับแป๊บนึงอืมเออถูกแล้วเออนะลากเข้ามาใส่ไว้ได้เก็บไว้ก็ได้นะอ่ะอีพาราสุดเลยนะเนี่ยอ่ะอ่ะโอ้ยชิบหายละแหลกแหลกแหลกเอออย่างนี้พับเก็บไปก่อนนะ แล้วก็ปึ๊บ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 อ่ะก็พิมพ์มาฮะโอ้ยเลื่อน G T G T A สี่มอสมอสมอสเออนั่นแค่นี้นะ <coughs> เข้าอันแรกไปนะอ่ะแค่นี้นะตอนตอนแรกผมจำได้มันเข้าไม่ได้นะ เนื่องจากว่ามันตรวจพบเจอไวรัสในเว็บนี้นะ ตอนนี้สงสัยจะเอาไปแก้แล้ว อืม แก้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นคานะ นี่ก็จะเป็นมอสรถนะรถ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 ลงนี้ไปแล้วแม่งเน่านะ รถแม่งแม่งลิฟทีแม่งห่วงที่หัวตำนะอ๋อ <coughs> โอ้ยไม่สบาย ไม่หายทีนะ หลายอาทิตย์แล้ว อ่านะเอาเราลง mod skin แล้วกันนะ เอา skin ตัวละครนะ อันนี้ก็จะเป็น weapon นะ เป็นอาวุธนะ อันนี้ก็จะเป็นจิมมี่ จิมมี่เนบูรี่นะครับ โซนิก โซนิกแต่ลงแล้วเราไม่ได้เป็นนะ เราไม่ได้เป็นโซนิกแน่นอนมันมีให้เลือกหลายอันจะเอาอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่บายใน Minecraft นะครับก็จะเป็นฮิปฮอปนะไอ้กี้เบิร์ดนี่มึงโจ้โจ้โจ้ โหดเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเข้าดูดิ น่าสนใจ น่าสนใจ เฮ้ยเนวาน่าเอ็นแม่ Iron Jacket อ๋อ แจ็คเก็ต เป็นแจ็คเก็ตนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Slayer Jacket นิโก้ Slayer Jacket นะนะ ดูอันนี้เป็น mod mod อะไรวะ เอ้า อ๋อ เป็นพวกหน่วย อ๋อเนี่ย พวก เอฟ บี ไอ อย่างงี้นะฮะ อ่าแต่อันนี้ก็เท่กัน อันนี้ก็อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มองไม่เห็นเลย ว้าปั๊บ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  Slayer เอาอันนี้ละกันนะ อ่ะ ถามว่าถูกใจแล้วก็กดดาวน์โหลด now ตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เซฟ ผมมีเซฟไปอยู่แล้ว ผมโหลดมาเยอะเลอะเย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 อะมากเลยนะ แต่นะ เอ่อ skin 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 ไหนวะ สู่โปรแกรมเซลโล พี บี ไหน โอ้ รู้ว่าต้องมีคนเห็นแล้วแหละ แต่ผมตาบอดเองอะมองไม่เห็น อ๋อ มอด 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 เดี๋ยวนะ ไว้ไว้ไหนวะ โอ้ยช่างแม่งอะเดสก์ท็อปก็เดสก์ท็อปไปเลยนะ เนี่ยเดสก์ท็อปแล้วก็เซฟแม่งเลย อ้าว แม่งช้า ยากนะ ตัวนี้เราก็ต้องแตกไฟล์ออกมานะ นี่นะ แตกไฟล์ ปั๊บ เรียบร้อย นี่อ่ะฮะ มีคนทำไม่เป็นผมก็จะมาสอนเลยแหละเงี้ย ง่ายนิดเดียวนะ อ่าฮะ นี่ก็จะเป็น โอ้เห็นเห็นเห็นอ่ะ เรียบร้อยนะ แล้วก็เปิด Spark มาอีกทีนึงนะ แล้วก็กด browse ตรงนี้นะ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ หน้าปะสองอันนะ โมเดลอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็ลงมาหนึ่งนะฮะ หรือนับจากข้างล่างมาสองนะ อ่ะ แล้วเข้าไปเนี้ย อะไรเม อะไรไม่รู้เนี่ย ซี ดี เม อะไรก็ไม่รู้ ซี ดี เมท เออ นะ แล้วก็ไปที่ player pet เป็ด อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เข้าไปเลย นะ เขาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ก็จะงงนะ มันคืออะไร แล้วก็กด import นะ แล้วก็ไปที่ <coughs> ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ เซฟเมื่อกี้เลยนะ ง่ายดี ง่ายดี ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับผม แล้วก็ก๊อปไปเนี่ย open ปุ๊บ แล้วเราก็ดูมันใช่เปล่า เนี่ย โอ้ มันเป็นไงวะ ช่างแม่งครับ เราก็กด ถ้ามันเป็นสีฟ้านี่คือได้แล้วนะ กดเซฟไป ปุ๊บ แค่นี้ครับ แล้วก็จะได้ตัวละครมาแล้วนะครับ เราจะตัดไปตอนเข้าเกมนะครับ เข้าเกม เข้าเกมเลย วู้ฮู้ อ่าสวัสดีครับ นะฮะ อยู่กับเบบี้คนเดิมนะ BaBy Gamer นะครับอ่า มาดู mod กันว่าได้หรือเปล่านะมีปัญหาก็แบบ ก็ไม่รู้นะแล้วแต่คนจะแล้ว ผมเคยโหลด mod อะไรวะ Assassin มาแล้วมันเน่าเละเทะมั่วไปหมดเลยนะมีป้ายแล้วก็มันติดตามตัวนะมันเสือจะผิดอันมีสองอันให้โหลดนะฮะ ก็ กดไปเลยกดไปเลยนะส่วนคนที่ไม่ได้ก็ อืมก็ต้อง มาถามมาคุยกับผมอีกทีนะฮะคอมเมนต์มาก็ได้ทำไมไม่ได้นะครับอ่า นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่านะฮะจะได้หรือเปล่าวะ ลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้น รู้สึกกระจอเอียงๆเว้ยเฮ้ยน่าได้นะฮะนะเอาแล้วโหดเลย นะฮะอุบะอุ้ยแหลกแหลกออกมาชอบแหลกนะแล้วก็หายนะหายแล้วเห็นปะได้นะสรุปว่าได้นะครับตอนแรกก็ลงเน็ตพูนะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะอะไรคือทหารนะทหารอุ้ยเวยจะเอาเวยจะเอาครับ จะเอาก็ได้นะครับอ่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ต่อยแม่งเลยอ่ะไง ได้
Get the fuck away from me! I'm going to destroy
อุ้ยโหดโหด โอ้ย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  ต่อยทหารต่อยทหารต่อยทหารเหรอต่อยทหารเหรอ ต่อยทหารต่อยทหารเหรอต่อยทหารเหรอ อืมอืมอืม ไอ้เหี้ยลมกูก็ตายอะเด็โอ้ชิต ไปแล้ว กูไม่รับโทรศัพท์ครับแต่กูตายครับผมอะไรก็คือรถไปนะอู้เออลากมึงลากเอาไปละ
Powerful army. You were a great
มึงมึงตายตัด จะพาไปดูนะฮะก็คือ บั๊กของเกมนี้นั่นเองนะคือ ชิงช้าก็คือชิงช้าแม่งเกรียนนะแต่เดี๋ยวแผนที่แป๊บนึง ผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้มั้งเนี่ยตรงนี้มั้งเออน่าใช่นะ ไปอุ้ยโทษทีกูขอโทษกูเผลอชนไม่ตายแล้วกูไปละ บูมกูเป็นทหารนะห้ามใครหือตำรวจก็หือไม่ได้กูไม่รับนะ อ่า วู้ฮู้แวน จนรถนี่ขับยากนะบังคับแบบแม่งเลี้ยวไม่ค่อยจะไปให้นะ ไม่เป็นไรมันจะฝืดอะไรหนาก็ไม่รู้พวงมาลัย อืม ไม่กล้าขับเร็วมาก ใช่ไม่ใช่ว่ะผิดที่นะ อืมไหนวะ โรงพยาบาลตรงไหนอะต้องตายก่อนนะ อ่าต้องลงไปให้พวกแม่งกระทืบตายห่านะถึงจะเราถึงจะรู้นะมันอยู่ไหนนะ กระทืบตายนะมึง บวกกับกูได้นะฮะ บวกวะล่ะ อืม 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 อืมอืม combo นี่นะนี่คือวิธีการ combo ง่ายๆนะฮะ นะไอ้เฮียนี่จะเอาก็ครับจะเอาก็ได้นะเอ้ยเฮียมึงกูเอ้ยสัตว์กวนตีน กวนตีนนะ อืมกูเตะกูเตะแม่งอะ เตะให้น่วมนะเตะกดคิวนะปิ้งไปเตะแม่งกระยำตูดแม่งนะกดคิวนะ
To make me finish you off.
ไปหา ไปหาไปหา ไอ้เช่นนี้ก็ต้องวิ่งไปขยำแม่งนะขยำ เอาละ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 อีอ้วนไอ้สัตว์นักมวยนักมวยด้วยจ้อ อะไรกากาก combo combo ให้ตายให้ตายเดียว มาเลยมาเลย โอ้ยปุ๊บปับปับ หมุนเตะตาย นี่คือวิธีการ combo นะฮะ combo ง่ายๆคือ วิ่งไปแล้วก็ต่อยนะฮะ มันก็จะกลัวเรานะก็จะ ชิบหายละ fuck อ้วนไอสัตว์จะเอาวะล่ะ เอา มีปืนเหรอปืนเหรอมีปืนมีปืนมีปืนเหรอมีปืนเหรอแต่กวนตีนครับสู้ปืนมันอ้าว ตำรวจ ตำรวจอยู่ไหน ชิบหายละ
And we're working on improving something
มันทำไม่ได้อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะขอโทษด้วยนี่ไม่เต็มตัวมานะ นี่บอกว่า ไม่ใช่นะไปไปก่อน
Yards. Turn right.
Don't just shave the
ต้องเบรกเต็มใช่ โอ้ย
We'll have a face as smooth as a baby's
In one hundred yards.
And we all know how
Turn
คุยยวน
the baby's bottom.
Turn.
เออนี่ไงเจอแล้ว
Technology has arrived at the razor's edge.
นะเลยจับกูได้แล้วตำรวจนะ
You have arrived.
วิ่งออกเขตก่อนแป๊บนึง
Extreme glory.
แป๊บนะไฟก็จะโอ้
Excelsior Extreme nine.
โหเฮียเลือดเต็มหน้ารถเลย
Where does America go to buy razor-sharp knives, swords, flails, battle axes, and jewel-encrusted medieval double-handed flaming swords of death?
What the fuck เว้ย ไอ้เหี้ย อ่างานนี้ตำรวจก็ไม่ได้แดกอะนะ อ่าตำรวจก็
The Serrated Edge, America's premier shop-at-home television show.
มา ไม่รู้มาทำไมนะอุ้ยเบียมสวย
Come learn
อย่า
your family from Estelle Graham and Luther Austin.
อ่าถ้าจะมีอะไรก็มาคุยได้นะวิธีการลงมอสรถก็เหมือนกันนะแต่ให้เลือกเป็นคาอะไรก็ไม่รู้อะเออเลือกไปนะ จะมี player โอ้โห นี่นะนี่คือ ชิงช้า bug นะฮะอ่าดูใกล้ๆนะมันจะดีดตัวเราไปกระเด็นเอออย่างนี้นะ นี่คือ bug นะฮะโอ้โหเพียนิ่งเลยเจ๊ ศพพ่อยเลยนะ ศพตักแห้ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มึง ผมไม่ยอมแพ้นะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก โอ้คนนี้อุ้ยเหี้ย มึง เราก็จะเด็นออกมาจากรถนะถ้าโชคดีก็จะไม่กระเด็นนะก็จะอยู่ในรถแต่รถแม่งก็จะปลิวหายไปเลยนะ เพลงมันมากเลย ทางไหนวะ ว่าค่อนข้างจะลืมนะ นี่ไง ถูกว่ะเออถูกแล้วไม่รับครับผม ภารกิจผมยังไม่พร้อมที่จะทำนะ ว้าวโอนแม่งเลยอุ้ยยังแม่หนีอะแต่ว่าขับไปต่อนะนี่คือการสตันแมนแบบเทพเลย สตันแมน <coughs> ใครสงสัยก็มากันได้นะนี่มันจุดบั๊กนะ ใหญ่ด้วยนะบั๊กที่แบบใครมาต้องโดนทุกครั้งนะอ่ะ คนมาเขาต้องโดนทุกครั้งนะนี่เป็นบั๊กใหญ่ๆไม่ใช่บั๊กน้อยๆนะเพราะนั่นก็คือ โอ้โชว์เครื่องนะโชว์เครื่อง โอ้โหอย่างนี้นะ กูก็จะเป็นอย่างนี้นะกูจะบินเลยอ่ะว้าปักแทบตายแทบตายแทบตาย เราจะไปแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะ ก็ขโมยรถมาเอ้ยขโมยรถมึง โอ้ยฟาดหกฟาดหกฟาดหก ฟาดหกเหรอ โอ้ยตะคิวแดกนะ โอ้โอ้ยไอ้เชี่ยต่อยกูมึงเอาปะล่ะ เย้ตำรวจช่วยเหลือ ปังตายมึงโอ้ยเย้ตำรวจปัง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 นะนี่คือรถกูนะครับกูสามารถขโมยได้นะ กูไปละ เออ หมายผมจะบินละ ตำรวจ ตำรวจถอยไปกูจะไปกู้โลกแล้วอุ้ยอย่ามากวนกู ไอ้เหี้ยกู้โลกกู้โลกครับแล้วชนแม่งจังๆนะ กู้โลก คอหักตายห่าเลย นะ เอาพอแค่นี้ก่อนนะไม่นอกเรื่องไปแล้วนะก็คือ skin เราสามารถใช้ได้นะครับทำให้เลือกคุณก็หาอะไรที่มันถูกใจนะ assassin ก็น่าจะได้นะ อืมลงน่าจะลงพลาดนะลงผิด หาก็ลองดูกันละละกันนะครับตอนนี้ก็ เลยผมลืม นะ ก็จะสอบกันแล้วนะครับอ่านหนังสือกันด้วยนะอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับเผื่อ เฮ้ยชิบหาย ใครที่สอบเสร็จก็นอนพักผ่อนนะอยู่บ้านนะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับอย่าลืมไลค์หรือ subscribe กันด้วยนะครับอ่ะ อย่าลืมนะอ่านหนังสือกันด้วย เดี๋ยวหมดเล่นเกมเพลินละ อ่านะฮะวันนี้ก็ขอจบกัน อุ้ย cast Gta และการสอนลง mod เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอ้ยกู feeling เหรอเฮ้อ